เห็นปัญหาแล้วก็มาเสนอวิธีการแก้ปัญหานะครับ ผมทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะนี่คือปัญหาของคนทั่วทั่วไปปัญหาของคนทั้งโลกนะคนเราทุกคนต้องมีรายจ่ายนะครับ รายจ่ายอันดับแรกคือตัวปัจจัยสี่ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนธนาคาร การศึกษาของลูก และยังมีรายจ่ายอื่นๆนะครับ แต่ที่แน่ๆ คนต้องมีรายจ่ายตัวนี้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับครอบครัวนั้นๆนะครับ บางครอบครัวก็ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หรือเป็นแสนนะครับยกตัวอย่างครอบครัวนี้มีรายจ่ายเดือนละ ห้าหมื่น เราถามคำถามสามคำที่ต้องย้ำลงไปเลยนะครับว่ารายจ่ายนี้ต้องจ่ายประจำไหม <coughs> คำตอบโดยส่วนใหญ่ที่ผมถามก็คือต้องจ่ายประจำ ไม่จ่ายได้ไหมครับ ไม่จ่ายไม่ได้ ที่สำคัญถามอีกคำถามหนึ่งก็คือมีคนอื่นจ่ายแทนไหม ก็ไม่มีนะครับ เมื่อมีรายจ่ายคนเราก็ต้องมีรายได้ รายได้มาจากไหนครับ รายได้มาจากความสามารถของคน บวกด้วยเวลาที่ทุกคนมีเท่ากันนะ สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เครดิต ความน่าเชื่อถือต่างๆเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ทั้งสามตัวนี้ทำให้เราทำงานได้ ทำให้นายจ้างจ้างเราไปทำงาน ทำให้เราทำกิจการเองได้ เราทำงานทุกวันทุกวันได้เงินเรียกว่ารายได้ นำมาเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายอยู่ประจำนะครับ นะ ที่เหลือเอาไปฝากแบงก์หรือเอาไปลงทุน หลังจากจ่าย คือถ้าชีวิตอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นล่ะครับ นะ เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น และสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เคยบอกล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่างเช่น การเกิดอุบัติเหตุอย่างหนัก ก็ไม่บอกล่วงหน้า เจ็บป่วยหนัก เกิดพิการหรือทุพพลภาพ หรือแม้การจากไปก่อนวัยอันสมควรเนี่ยนะสี่สาเหตุเนี่ยไม่บอกล่วงหน้า และไม่ยกเว้นว่าจะเป็นใครก็ตาม เป็นคนจนคนรวยเกิดได้หมดนะ มีสิ่งหนึ่งที่เรารู้ ถ้าเราไม่ไปก่อนก็คือการชราภาพ แต่ทั้งหมดนี้ก็คือถ้าเกิดขึ้นก็คือไม่มีรายได้ ทำให้เราไม่มีรายได้นะ เมื่อไม่มีรายได้นะ แสดงว่าความสามารถในการทำงานหมด เวลาหมด ความเชื่อถือหมด ทำงานได้ไหม ทำงานไม่ได้ เมื่อทำงานไม่ได้รายได้ก็คือไง รายได้ก็ไม่มี ในขณะรายได้ไม่มีรายจ่ายนี้หยุดไหม รายจ่ายไม่หยุดนะ ในขณะที่รายจ่ายที่เพิ่มขึ้นเดี๋ยวนี้ค่ารักษาพยาบาลเป็นแสนเป็นล้านแล้วครับ เพราะนั้นเนี่ย ตอนนี้มีรายได้เจียดรายได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาฝากไว้นะกับบริษัท ความคุ้มครองเกิดขึ้นทันทีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็อย่างน้อยๆมีเงินไว้ให้กับลูก นะไว้กับคนที่เรารัก นี่คือปัญหาชีวิตและการครองชีพนี่คือปัญหาของคนทุกทุกคนนะครับ แต่เรามาดูอีกตัวตัวอย่างหนึ่งที่ในการพูดถึงปัญหาชีวิตและก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็คือใช้ภาพประกอบนะใช้ภาพประกอบการการพูดหรือว่าการนำเสนอนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับอ่า โอเคนะครับเรามาดูเราเห็นภาพนี้นะครับก็คือว่ามีลูก ภรรยานะอุ้มลูกสองคน บ้านรถ ผ่อนบ้านผ่อนรถ คุณพ่อคุณแม่ ที่ต้องดูแลได้รับผิดชอบ ใครเป็นผู้ที่รับผิดชอบครับก็คือ หัวหน้าครอบครัวนั่นเอง คือผู้ชายคนนี้ เป็นคนที่แบกภาระรายจ่ายเดือนละหลายหมื่นบาทไม่ว่าเรื่องลูก ไม่ว่าผ่อนรถผ่อนบ้านดูแลพ่อแม่นะต่างๆโดยที่ผู้ชายคนนี้ เป็นผู้ที่ทำงานหาเงินทุกอย่างเปรียบเสมือนกับแบกภาระใช้มือสองมือแบกภาระนั่นเองนะครับ นี่คือตัวแทนของหัวหน้าครอบครัวทุกคน โอเคนะถ้าอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดสิ่งที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นล่ะครับเกิดสะดุดล้มลง สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ ดูสิครับ ลูก นะกระจัด ลูกนะภรรยาคุณพ่อคุณแม่บ้านที่ผ่อนรถที่ผ่อน เครดิตต่างๆนะ เกิดพังทลายลงเลยนะครับเพราะ ตัวเขาไม่อยู่แล้วตัวคนที่หารายได้หลักไม่อยู่แล้ว นะครับ ถ้าเกิดล้มลงอย่างนี้ ลูกที่กำลังเรียนอยู่ทำยังไง คุณพ่อคุณแม่ซึ่งไม่มีรายได้แก่เนี่ยเราจะทำยังไงเขาจะทำยังไง บ้านที่ผ่อนถ้าผ่อนไม่ไหวภรรยาผ่อนต่อไม่ได้เขาก็ยึดไป รถก็เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นมีวิธีแก้อย่างนี้ครับนะเห็นไหม เมื่อสามีไม่อยู่เห็นไหมล้มลงคนที่มาแบกภาระนี้คือใครอะครับ ก็คือภรรยา นะ เธอจะรับภาระนี้ไหวหรือเปล่า นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ จากเมื่อก่อนสามีรับผิดชอบทั้งหมดแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นภรรยากลับมาเหมือนกับใช้มือเดียวค้ำยันนะครับ หนัก สำหรับเธอเลยทีเดียว นะเพราะนั้นวิธีแก้ก็คือตอนที่เราทำงานได้นะครับเราเจียดรายได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้พอ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เราเอามาฝากไว้กับ บริษัทประกันครับ เราเอามาฝากไว้กับบริษัทประกันนะกับซัมซุงนะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สามารถที่จะ cover คุ้มครองนะภาระต่างๆไม่ว่าบ้านไม่ว่ารถคุณพ่อคุณแม่นะได้นะสมมุติเราเป็นหนี้มีภาระอยู่ประมาณสามล้านเราก็ทำสามล้านหนึ่งล้านเราก็ทำหนึ่งล้านแต่เราไม่ต้องเอาหนึ่งล้านมามามาจ่ายไงเราไม่ต้องเอาสามล้านมาจ่ายหนึ่งล้านเบี้ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ หนึ่งล้านอายุสามสิบนะฮะเนี่ย นะประมาณนี้นะคุ้มครองหนึ่งล้านบาทนะครับเมื่อเราเจียดรายได้ได้เป็นอย่างนี้สมมติถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเกิดชายคนนี้สะดุดล้มลงคนที่มาแบกภาระเรื่องนี้แทนที่เป็นภรรยานะครับกลับเป็นกรมธรรม์ประกันชีวิตหรือว่าเงินสดก้อนหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเอ่อเอามาแก้ปัญหาลูกเรียนจบปริญญาได้นะครับมีงานมีการทำบ้านก็ไม่ต้องถูกยึดยังมีที่อยู่รถก็ยังมีรถเสียเสียส่งลูกไปโรงเรียนได้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องนะอยู่อย่างอยู่ได้อย่างดีนะครับเหมือนกับตอนที่นะหัวหน้าครอบครัวยังคงมีรายได้อยู่นั่นเองนะครับ นี่คือปัญหาชีวิตและการครองชีพโดยถ่ายทอดสื่อให้ฟังว่านะทำไม